สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาอธิบายเกี่ยวกับการทดลองที่ ห้า มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง มีสมาชิกดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง นางสาววรัตยาเสนกลาง สอง นางสาวนุจรินทร์รวมพรหมราช สาม นางสาวภัสราแก่นจันทร์ และ สี่ นางสาวนภัสวรรณเจริญสันเทียค่ะ หัวข้อที่จะนำเสนอนะคะ หนึ่ง จุดประสงค์ สอง ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการทดลอง สาม อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง สี่ มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงเมื่อมีโหลดและแรงดันอาร์เมเจอร์แตกต่างกัน ห้า มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงเมื่อมีโหลดและกระตุ้นแตกต่างกัน หก การควบคุมความเร็วรอบของมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงแบบแยกกระตุ้น จุดประสงค์ในการทดลองนะคะ หนึ่ง เพื่อปฏิบัติการควบคุมความเร็วรอบของมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงแบบขนาน สอง เพื่อปฏิบัติการหาคุณลักษณะการขับโหลดของมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงแบบขนาน
ในส่วนของโครงสร้างมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง หรือ ดี ซี มอเตอร์นั้นจะมีส่วนประกอบไปด้วย สอง ส่วนใหญ่ ๆ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ส่วนที่อยู่กับที่เราจะเรียกว่าสเตเตอร์ที่มีขดลวดสนาม สอง ส่วนที่เคลื่อนที่เราจะเรียกว่าโรเตอร์ โดยในส่วนนี้นั้นจะประกอบไปด้วยขดลวดอาร์เมเจอร์และแปรงถ่าน สมการความสัมพันธ์ระหว่างแรงบิดและความเร็วรอบ มีสมการดังต่อไปนี้ค่ะ การควบคุมความเร็วของมอเตอร์ไฟฟ้ามีทั้งหมด สาม วิธี ได้แก่ หนึ่ง Flux Control ทำได้โดยการแปลงกระแสที่ไหลผ่านชั้นฟิล์ม โดยปรับค่าความต้านทานปรับค่าได้ที่ต่ออนุกรมกับขดลวดฟิล์ม ถ้าปรับค่าความต้านทานเพิ่ม ความเร็วก็จะเพิ่มขึ้น ในทางตรงกันข้าม ถ้าปรับค่าความต้านทานลดลง เส้นแรงแม่เหล็กก็จะมีค่ามากขึ้น มอเตอร์จะมีความเร็วเพิ่มขึ้น การควบคุมแบบนี้ปกติกระทำได้ที่ความเร็วเกินพิกัดเป็นต้นไปค่ะ และจะได้สมการดังต่อไปนี้ จากกราฟนะคะจะเป็นกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างแรงบิดกับความเร็วรอบขณะจ่ายโหลดที่มีการควบคุมความเร็วรอบ โดยวิธีการควบคุมเส้นแรงแม่เหล็กที่ขดลวดสนามแม่เหล็กค่ะ การควบคุมแบบที่สองจะเป็นการควบคุมแบบ Voltage Control วิธีนี้จะต้องแยกการควบคุมแรงดันไฟฟ้าที่ป้อนให้กับวงจรอาร์เมเจอร์ และป้อนแรงดันคงที่ให้กับชุดฟิล์ม การปรับค่า วี เอ อาจใช้อุปกรณ์ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ เช่น วงจรควบคุมแรงดันด้วยทรานซิสเตอร์ วงจรชอปเปอร์โดยใช้ เอส ซี อาร์ เป็นต้น เมื่อลดแรงดัน วี เอ ลง ความเร็วจะต่ำลงดังสมการค่ะ และจากกราฟนะคะจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างแรงบิดกับความเร็วรอบของการควบคุมความเร็วรอบค่ะ การควบคุมความเร็วมอเตอร์วิธีที่สามนะคะ จะเป็นการควบคุมความเร็วรอบด้วยการต่อความต้านทานอนุกรมกับอาร์เมเจอร์ การควบคุมวิธีนี้จะใช้ความต้านทานปรับค่าได้อนุกรมกับอาร์เมเจอร์ การควบคุมวิธีนี้นะคะ จะสามารถควบคุมความเร็วช่วงที่ช้ากว่าพิกัดเท่านั้น ถ้าปรับค่าความต้านทานเพิ่มขึ้น จะเห็นว่าความเร็วลดต่ำลง การควบคุมวิธีนี้จะมีข้อเสียก็คือการสูญเสียในความต้านทานจึงไม่เป็นที่นิยมค่ะ แต่อาจจะมีการใช้งานกรณีที่เป็นมอเตอร์ขนาดเล็กมากกว่า กราฟจะเป็นในลักษณะนี้ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนะคะ จะมี หนึ่ง เครื่องจักรกลไฟฟ้า สอง โหลด resistor สาม เอ ซี ดี ซี Power Supply สี่ Servo Drive ห้า โวลต์มิเตอร์ และ หก แอมมิเตอร์ค่ะ
การทดลองมอเตอร์กระแสตรงเมื่อมีโหลดและแรงดันอาร์เมเจอร์แตกต่างกัน ลำดับการทดลองนะคะ หนึ่ง ทำการต่อวงจรตามรูป และทำการเดินมอเตอร์ที่กระแสกระตุ้นที่พิกัด และแรงดันอาร์เมเจอร์พิกัด ตลอดจนบันทึกค่าตอนไร้โหลดนะคะ สอง เพิ่มโหลดให้กับมอเตอร์ โดยตั้งโหมดเป็น Torque Control โดยให้กระแสอาร์เมเจอร์เพิ่มเป็นช่วงๆตามตารางที่ ห้าจุดหนึ่ง ค่ะ จากนั้นบันทึกค่าต่างๆตามตารางค่ะ สาม ทำการลดโหลดของมอเตอร์จนให้เป็นไม่มีโหลด ต่อจากนั้นจึงลดแรงดันอาร์เมเจอร์ของมอเตอร์เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงดันพิกัด แต่กระแสกระตุ้นยังเท่าพิกัดเดิม ต่อจากนั้นจึงเพิ่มโหลดดังข้อ สอง และบันทึกค่าลงในตารางที่ ห้าจุดสอง การทดลองมอเตอร์กระแสตรงเมื่อมีโหลดและกระตุ้นแตกต่างกัน ลำดับการทดลองนะคะ หนึ่ง ทำการต่อวงจรทดลองตามรูป ทำการเดินมอเตอร์โดยไม่มีโหลด โดยให้กระแสกระตุ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพิกัด และแรงดันที่ป้อนให้อาร์เมเจอร์เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพิกัด และบันทึกค่าค่ะ สอง ทำการเพิ่มโหลดให้กับมอเตอร์ โดยให้กระแสอาร์เมเจอร์เพิ่มเป็นช่วงๆตามตารางที่ ห้าจุดสอง จากนั้นบันทึกค่าต่างๆลงในตารางค่ะ การทดลองตารางต่อไปนะคะ ทำการลดโหลดของมอเตอร์จนไม่มีโหลด แล้วเพิ่มกระแสกระตุ้นให้เท่ากับพิกัด ในขณะที่แรงดันอาร์เมเจอร์ยังเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพิกัดเดิมอยู่ และบันทึกค่าค่ะ ทำการเพิ่มโหลดให้กับมอเตอร์ โดยให้กระแสอาร์เมเจอร์เพิ่มเป็นช่วงๆตามตารางที่ ห้าจุดสี่ โดยตารางที่ ห้าจุดสี่ นี้เราสามารถใช้ข้อมูลของตารางที่ ห้าจุดสอง ได้ค่ะ
การควบคุมความเร็วของมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงแบบแยกกระตุ้น เดินมอเตอร์โดยให้กระแสกระตุ้นที่พิกัด และแรงดันที่อาร์เมเจอร์เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพิกัด ต่อจากนั้นจึงป้อนโหลดให้มอเตอร์ โดยให้กระแสอาร์เมเจอร์ของมอเตอร์เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพิกัด จากนั้นจึงเพิ่มแรงดันอาร์เมเจอร์เป็นช่วงๆตามตารางที่ ห้าจุดห้า จากการทดลองก่อนหน้านี้ เริ่มจากมอเตอร์มีโหลดเท่าเดิม โดยให้ ไอ เอ คงที่ตลอดการทดลอง ต้องปรับโหลดเพื่อให้ค่า ไอ เอ คงที่ และแรงดันที่ป้อนอาร์เมเจอร์เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพิกัด ต่อจากนั้นทำการลดกระแสกระตุ้นตามตารางที่ ห้าจุดหก และบันทึกค่าต่างๆค่ะ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ